Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนเมื่อเพื่อนกลายเป็นเด็ก ป.หนึ่ง แบบมัดรวมตอนเดียวจบ
เออกลามพรุ่งนี้วันเสาร์นะ
เออวันเสาร์ใช่มีอะไรเหรอ
ก็พรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดให้การบ้านในเป็ดไปสองวิชาฝากดูด้วยล่ะ
ทำไมต้องดูด้วยยากเหรอ
ยากดิเพราะว่ามีเป้าหมายให้ผู้ปกครองกับนักเรียนทำการบ้านด้วยกัน
เพื่ออะไรอ่ะ
จะได้มีกิจกรรมครอบครัวไง
อ้าวแล้วถ้าผู้ปกครองจบแค่ชั้นป สี่เนี่ยจะไปสอนได้ไงอ่ะ
ก็ให้ลูกสอนสิยังไงก็เป็นกิจกรรมครอบครัว
วุ่นวายเนาะเออเออได้เอาแค่สิบเอ็ดบวกแปดยังต้องใช้เวลาคิดแหละ
ยากตรงไหนก็สิบเจ็ดไง
สิบเก้าไอ้บ้า
เห็นไหมมึงไม่ได้โง่
เอานี่หลอกถามเหรอ
เออเพราะงั้นฝากด้วยละกันแค่นี้แหละไปนะ
ต้องสอนการบ้านลูกเหรอเนี่ยวันเสาร์ว่าจะออกไปตาแลดแต่แต่ซะหน่อย แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้มีเวลาเล่นกับลูกเออ เมื่อกี้ครูไปหาพ่อผมมาเหรอ
เออใช่ไปย้ำเตือนนะบอกให้เธอทำการบ้าน
โอ้ยครูผมทำอยู่แล้ว
ไอ้ที่ผ่านมาเคยทำด้วยเหรอวะเห็นแต่ลอกเขา
การลอกมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันต้องใช้ทักษะการตีความลายมือของเพื่อนและยังต้องใช้ความหน้าด้านขั้นสูงในการนำส่งครูอีกและที่สำคัญเราต้องวิเคราะห์ความเสี่ยง
ยังไง
ถ้าเพื่อนทำผิดเราก็ผิดไปด้วยใช่ไหมล่ะผมก็เลยต้องใช้สมองในการวิเคราะห์ว่ามันทำถูกหรือเปล่าถึงค่อยลอก
โอ้โหดูมันจะยากกว่าทำเองอีกไหมเนี่ยยากขนาดนั้นทำไมไม่ทำเองเลยอ่ะ
ขี้เกียจ
เออเจริญ
ขอบคุณครับ
ประชด ที่จริงเธอเป็นคนฉลาดนะแต่ฉลาดในทางที่ผิด
ผิดยังไงครู
ก็เออแล้วมันผิดยังไงเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้คิดเองมันก็คิดก่อนลอกอยู่นะหรือจะบอกว่าไม่ได้ทำด้วยตัวเองแต่มันก็ทำอยู่กูจะให้เหตุผลอะไรมันดีเนี่ย
ว่าไงครูโย่งผิดตรงไหน
ผิดตรงที่ไม่ถูกใจครู
ครูโย่งก็พูดจาไร้สาระเป็นกับเขาเหมือนกันเหรอ
ครูไร้สาระทุกวันแหละแต่เธอคิดไม่ถึงเอง
อะแหะ
เทเลโฟนอ้าวไอ้กล้าม
พ่อโทรมาเหรอ
ใช่เดี๋ยวครูคุยโทรศัพท์ก่อนฮัลโหลโมโต
ฮัลโหลโย่งนี่โกรธนะ
อ้าวโกรนทำไมมาใช้โทรศัพท์กล้ามล่ะ
ก็เพราะข้าอยู่กับไอ้กล้ามไงกล้ามมาโดนทำร้ายเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะกล้ามยังไม่ฟื้นเลย
เฮ้ยจริงเหรอวะมันเป็นไงมั่ง
เห็นหมอบอกว่าน่าจะโดนตีหัวอย่างรุนแรง
ใครตี
ไม่รู้ดิเออมึงรีบมาโรงพยาบาลเถอะ
โอเคเดี๋ยวไป
พ่อว่าไงครูโย่ง
เออพ่อเธอประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยอยู่โรงพยาบาล
ฮะแล้วพ่อผมเป็นไงบ้างครับ
บาดเจ็บนิดเดียวเองไปเดี๋ยวไปเยี่ยมครูกับพ่อ
เยี่ยมพ่อกับครู
เออนั่นแหละ
ถึงขั้นครูโย่งพูดผิดนี่ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยแล้วนะ กล้ามเป็นไงมั่งพ่อ โอ้ยเจ็บหัวว่ะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นในเหล่ามาสิ
คือ รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่นี่แล้วอะจำอะไรได้เป็นครั้งสุดท้ายจำอะไรไม่ได้เลยว่าแต่พ่อลุงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยไม่ตลกนะเว้ย
กล้ามอย่าล้อเล่นแบบนี้สิไม่ได้ตลกไม่ได้ล้อเล่นพวกลุงเป็นใคร
เอาเฮ้ยงานเข้า
พ่อจำผมได้ไหมผมเป็ดฮะ เป็ดไหนอ่ะก็เป็ดไงเด็กชายเสลดเป็ดลูกพ่อกล้ามอ่ะเสลดเป็ดบ้าอะไรเด็กชื่ออุบาทขนาดนี้ข้าไม่รู้จักหรอก ก็มึงเป็นคนตั้งเอง
ความจำเสื่อมร้อยเปอร์เซ็นต์
พ่อจำผมไม่ได้จริงเหรอ พี่อย่ามามั่วผมไม่เคยมีลูกครูโยงสิ่งสุดท้ายที่มึงจำได้เลยอ่ะคืออะไรสิ่งสุดท้ายเหรอเอ่มจำได้ว่ากำลังเรียนวิชาภาษาไทยอยู่กำลังเรียนเรื่องอะไรครูกำลังสอนท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก โอ้โหเฮยโยงความทรงจำหายไปเยอะมาก
นี่ย้อนไปสมัยเรียนป .หนึ่ง เลยมั้งเนี่ย
ก็เด็กกว่าผมอีกอะดิ
ใช่แล้วเป็ดพอเองเรียนป .สี่ แต่ตอนเนี้ยไอ้ก้ามมันกลายเป็นเด็กป .หนึ่ง
เฮ้ยโยงทำไมให้มันกลับมาบ้านเร็วจังอะ
หมอบอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็แค่ฟกช้ำนิดหน่อยที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องความทรงจำของมันเนี่ยแหละ
ความจำผมดีนะแม่บอก
เออดีก็ดี
แล้วจะบอกแม่ว่าไงดีเนี่ย
ก็เดี๋ยวครูบอกเองไม่งั้นเดี๋ยวแม่เธอตกใจ
จะบอกว่าไง
ก็จะบอกว่า
อ้าวมาทำอะไรกันเยอะแยะ ว้ายแม่มาแล้วฮะนี่แม่เหรออ่าใช่แม่ผมเองสวัสดีครับป้า โอ้โหประโยคแรกก็ชวนบ้านแตกแล้ว มึงพูดใหม่ทีได้กล้ามเย้ยสมเด็จเอเคแม่ใจเย็นแม่อย่าพึ่งเป็ดทำไมป้าคนนี้ดุจัง มึงอย่าอยู่เลยกล้าม
จ้าช้าก่อนใจเย็น
ฮะโย่งอยากตายหมูออกไป
ไม่ใช่คือไอ้กล้ามาเสียความทรงจำ
ผมปกติดีคุณป้าเป็นไรเนี่ยโหดจัง
มึงหุบปากไปถ้าไม่อยากตาย
อ่ะเหลามาก่อนที่จะลั่นไก
คืองี้
ฮะจริงเหรอ
เออเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นเงี้ย
เข้าใจง่ายดีเนาะกล้ามเป็นไงมั่งเธอจำเราไม่ได้เลยเหรอก็จำได้ดิครับเฮ้ยจริงเหรอจำฉันได้เหรอได้ครับป้าคือแม่ของเป็ดเป็ดบอกผม ทำใจให้จ๋าค่อยๆเป็นค่อยๆไป กล้าม ครับ เอ็งไปนั่งเล่นบนโซฟาก่อนไปเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะคุยกันได้ครับมีหนมให้กินไหมครับเป็ดแบ่งหนมลูกให้พ่อกินหน่อยนะก็ได้ครับ แล้วทีนี้จะทำไงให้ความทรงจำกล้ามกลับคืนมาหมอบอกว่าไงนะโยง
หมอแนะนำให้ทำตัวปกติเหมือนอย่างเคยพอมีอะไรคุ้นตามากๆมันก็จะเป็นสะกิดทำให้ความทรงจำกลับคืนมาได้
แล้วมันจะทำได้ยังไงล่ะในเมื่อตัวกล้ามเองยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่เลย
เออนั่นน่ะดิ
เพราะหมอไม่เคยความจำเสื่อมไงหมอก็เลยแนะนำอะไรมั่วๆไอ้จ๋าแต่เราเคยดูในหนังนะเหลามาสิในหนังอะนะมันจะถามคำถามไปเรื่อยๆแบบว่าถามให้คิดน่ะ
ยังไงนะ
อย่างเช่นสมมตินะมึงลืมแล้วว่าปากกาไว้ไหนกูก็จะถามไล่ให้ว่าล่าสุดมึงไปที่ไหนมาและได้ควักอะไรออกมาจากกระเป๋าไหมตอนนั้นได้เขียนอะไรบ้างหรือเปล่าถามไล่ไปเรื่อยๆจนในที่สุดมึงก็นึกออกอะว่าปากกาอยู่ไหน
โอ้พระเจ้า
เชี่ยกูตกใจหมดมึงเป็นอะไร
กูทึ่งในความฉลาดของมึง
มึงอย่าทึ่งบ่อยนะเดี๋ยวกูหัวใจวายตาย
ว่าแต่เอามาจากหนังเรื่องอะไรวะ
กระหังปะทะทรานส์ฟอร์เมอร์
ใครเป็นผู้กำกับวะมันเอาไปรวมกันได้ไงเนี่ย
กำกับโดย Chippo หนึ่งเก้าสาม
กูว่าเรื่องนี้เละ
ทรานฟอร์เมอร์เละ
กระหังดีไอ้บ้าเหล็กทั้งนั้น
ป้าจ๋าเราไปถามไล่เรียงอดีตของไอ้กล้ามกันไล่มาเรื่อยๆจนปัจจุบันเลย
เฮ้ยโกรนกูสงสัยมาสักพักแล้ว
ฮะว่าไง
ช่วงนี้บทมึงไก่กล้ามเยอะจังวะ
เอาก็กูเป็นพระเอกของเรื่องนี้
ถ้ามึงพระเอกกูก็พระเจ้าของเรื่องนี้แหละ
จะเถียงกันเพื่ออะไรเนี่ย เราขอฝากจัดการเรื่องทานี้ด้วยนะเดี๋ยวไปหาของทำกับข้าวก่อนอย่าลืมซื้อหอยหลอดมาด้วยนะ
หอยโกรนมึงกินหอยหลอดทุกวันมึงยังไม่เบื่ออีกเหรอเนี่ย
ไม่สารอาหารเยอะดีพี่เป็ดจะไปไหนหรอผมอยากไปด้วย โอ้ยฟังกี่ทีก็ยังไม่คุ้นพี่ไปข้างนอกแป๊บเดียวเดี๋ยวมาซื้อหนมมาให้ผมด้วยนะครับได้เลยจ้ะขอบคุณครับป้า โค้งอีกนานเลยแหละกว่าจะคุ้นใจเย็นนะแม่พ่อความจำเสื่อมอยู่พอมันเรียกป้าทีไรนะอยากจะหยิบสมเด็จ เอ เค ขึ้นมาทุกครั้งเลย
เอานะเดี๋ยวมันก็หายถึงตอนนั้นค่อยคิดบัญชีกับมัน
ป้าเป็ดก่อนความอดทนแม่จะหมด ว่าแต่พวกลุงมีอะไรหรือเปล่าครับผมกลัวนะมึงน่ากลัวกว่ากูอีกไอ้กล้ามเออตั้งแต่มันมาบ้านนี่มันได้ส่องกระจกดูสักทียังเนี่ย
ยังเลยว่ะกลัวมันรับตัวเองไม่ได้มันยังเด็กอยู่
ทำไมล่ะครับหน้าตาผมมันเป็นไงเหรอ
ก็ปกติดีน่ารักสมวัย อ่ะเราจะเริ่มถามอะไรก่อนดี
กล้าม ครับลุงโกรนไม่คิดถึงพ่อแม่เหรอ
โอ้โหมึงเริ่มจากคำถามเด็ดเลยเหรอ
พ่อแม่ผมเหรอ
มึงจะหลอกถามชื่อพ่อมันใช่ไหม
จะเอาไว้ล้อตอนที่มันหายแล้ว
ชั่วร้ายพ่อชื่ออะไรล่ะกล้าม
พ่อผมชื่ออเล็กซานเดอร์คาบูเอล่าโรเมโอโกเลโต
กูถามชื่อพ่อไม่ได้ให้สวดมนต์
ก็เนี่ยชื่อพ่อผมแล้วแม่ล่ะแม่ผมเหรอแคสซิวเนียไลล่าไวโอเลต
โอ้โหแต่ละชื่อ
ไอ้กล้ามึงเป็นใครกันแน่เนี่ยผมเป็นเจ้าชายลำดับที่ห้าครับ
อะไรนะเจ้าชายลำดับที่ห้า
เจ้าชายแห่งเมืองคนบ้าเหรอวะเปล่าครับผมเป็นเจ้าชายจากเมืองชาบูตูบโร
เอาหนักเลยกูทีนี้
ไอ้โย่งไอ้กล้ามันเป็นเจ้าชายวะ
เฮ้ยกูยังไม่ปักใจเชื่อสารรูปอย่างมึงนี่เหมือนเจ้าชายตรงไหนวะ
ทำไมต้องว่าผมด้วยอ่ะ
เอางานเข้าเลยกู
ไอ้โย่งมึงละแกเด็ก
เออลุงขอโทษเอ็งเป็นเจ้าชายแล้วมาทำอะไรแถวนี้
ผมจำไม่ได้แล้วครับเออลืมไปเป็นความจำเสื่อม
แต่ตอนที่มันความจำไม่เสื่อมมันก็ไม่เห็นบอกอะไรเราเลย
อันที่จริงกล้ามเคยพยายามจะบอกแล้ว ในตอนสี่เกลอติดเกาะไปหาดูย้อนหลังได้นะครับ
เออใช่เหมือนมันพยายามจะบอกจริงๆในตอนนั้นแต่มึงอะไปขัดจังหวะมันในโย่ง
ขอโทษที
มีอะไรจะถามผมอีกไหมครับ
ดูเหมือนความทรงจำของมันก็ยังไม่กลับมานะ
เดี๋ยวนะกูสงสัยถ้าเป็นเจ้าชายมาจากที่อื่นจริงทำไมต้องมาเรียนภาษาไทยด้วยอ่ะเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกอยู่ใช่ปะกษัตริย์ส่งมาเรียนครับหมายถึงพ่อเองอะเหรอใช่ครับ
โกรนมีวิธีอื่นอีกไหมวะ
ก็มีนะเอามาจากในหนัง
หนังเรื่องอะไร
ผีปอบปะทะทรานฟอร์เมอร์
เอาอีกแล้วมันไปปะทะกันได้ไงวะเนี่ยผู้กำกับคนเดิมใช่ไหม
ใช่ Chippo หนึ่งเก้าสาม
อ่ะไหนต้องทำไงเหล่ามาดิ
อันนี้อาจจะยากหน่อยหาคนที่ตีหัวไอ้กล้ามให้ได้พอมันเห็นหน้าคนที่ตีปุ๊บความทรงจำมันจะกลับมาเลยอะ
เฮ้ยงี้ก็เยี่ยมเลยดิยิงปืนสองทีได้นกหนึ่งตัว
ไอ้บ้าเขาเรียกว่ายิงปืนทีเดียวได้นกสองตัว ยิงปืนสองทีได้นกตัวเดียวเขาเรียกว่ากาก
เออนั่นแหละงั้นพรุ่งนี้เราจะไปตามหาฆาตกรกัน
ผมยังไม่ตายครับเรียกโจรเฉยๆก็ได้
เดี๋ยวเรามีเรื่องต้องเคลียร์ชื่อพ่อรอยากชิเป๋ง
ชื่อพ่อชื่อแม่โคตรยาวแต่ลูกดันชื่อกล้าม
หลังจากนั้นโกรนกับโย่งก็ได้ไปตามหาตัวฆาตกร
ก็บอกว่ายังไม่ตาย
ความเดิมจากตอนที่แล้ว กล้ามได้รับบาดเจ็บสมองกระทบกระเทือนจนทำให้ความจำเสื่อม และในตอนนี้มีความทรงจำเหลือเพียงแค่ของเด็กชั้นป .หนึ่ง เท่านั้น โย่งกับโกรนได้คุยกันว่าจะหาทางช่วยกล้ามด้วยการหาตัวฆาตกรให้เจอ
เฮ้ยผมยังไม่ตายก็อย่างที่มัคคทายกบอกนั่นแหละถ้าไอ้กล้ามได้เห็นหน้าคนที่ตีหัวมันความทรงจำอาจจะกลับคืนมาก็ได้
มกทายกนี่เขาอยู่ในวัดไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้คือที่สุดท้ายที่มึงได้เจอไอ้กล้ามใช่ไหม
ใช่สวนสาธารณะเนี่ยแหละพอคุยเรื่องการบ้านกับมันเสร็จนะกูก็กลับไปที่โรงเรียนเลยแล้วมึงก็โทรมาบอกกูเนี่ยแหละว่าไอ้กล้ามโดนตีหัว
ผมโดนตีหัวล่ะครับถูกต้องแล้วงั้นก็แปลว่าคนสุดท้ายที่มันเจอก็คือมึงและหลังจากนั้นกูก็มาพบศพมันผมยังไม่ตาย
แต่ทีนี้พอมันเห็นหน้าเราสองคนความทรงจำมันก็ยังไม่กลับคืนมาแปลว่ามึงกับกูเป็นผู้บริสุทธิ์
นั่นสินะคนในหมู่บ้านเราก็มีไม่กี่คนพาไปดูทีละคนเดี๋ยวก็เจอฆาตกรเองแหละผมยังไม่ตาย
ทำอะไรกันอยู่เหรอพี่
ปอกปอกลุงโกรนผมกลัว เออกูก็กลัวกลัวมึงอะ
พี่กล้ามเป็นไรอะพี่โกรน
ความจำมันเสื่อมตอนนี้สมองกลายเป็นเด็ก
ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะมาโดนตีหัวสมองเลยกระทบกระเทือนพี่กล้ามจำหนูได้ไหมพี่
กลัวกลัวกลัว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเอาซะอย่างนั้น
ความทรงจำยังไม่กลับคืนมาแปลว่าปกป้องบริสุทธิ์
อ้าวหนูก็ต้องบริสุทธิ์แหงอยู่แล้วสิพี่หนูยังไม่เคยผ่านมือชายเลย มันคนละอย่างกันแล้ว
เออพวกกูก็ยังไม่เคยผ่านมือชายเหมือนกันคุยเรื่องอะไรกันอยู่ล่ะครับ
เฮ้ยหยุดพูดจาสิบแปดบวกได้แล้วสงสารเด็ก
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเด็กมันจะได้มีภูมิ
ภูมิอะไรวะ
ภูมิคุ้มกัน
คุ้มกันอะไร
คุ้มกันเรื่องลามกมั้ง
โถยไฟเดี๋ยวโตขึ้นมันก็มีภูมิเองแหละไม่ต้องมายัดเยียดให้มันตั้งแต่เด็กแบบนี้
มึงรู้ได้ไงว่าเดี๋ยวก็มีภูมิเอง
ตอนเด็กๆมึงเคยดูหนังโป๊ป่ะ
ไม่เคยไม่มีโทรทัศน์
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
วันละสองรอบ
อย่างหืดแล้วมึงเอาภูมิมาจากไหน
ไม่รู้ว่าภูมิมันมาเอง
อาอาไร้สาระพอแล้วสรุปว่ายังไงกันเนี่ยพี่
คือพวกข้าคิดว่าถ้าเกิดว่าไอ้กล้ามมันได้เห็นหน้าคนที่ตีหัวมันความทรงจำมันจะกลับคืนมาไง
อ๋องี้นี่เองจะได้รู้ตัวคนที่เป็นโจรด้วยใช่ไหม
ถั่วต้ม
พี่แปลวิธีแบบนี้มาจากไหนอะ
ปอบปะทะทรานฟอร์เมอร์ เรียกกูออกมามีอะไรกันเนี่ย
มีเรื่องที่ต้องพิสูจน์บางอย่าง
กูไม่ได้เอาไปกูไม่ผิด
ร้อนตัวจัดจัด
มึงเก็บอาการเป็นไหมเนี่ยไอ้จอร์จโทษทีกูเพิ่งว่าความเสร็จเพิ่งออกจากศาลมากูหลอนตัวเองว่าเป็นลูกความกูว่าจะไม่สงสัยแต่มึงทำตัวโคตรน่าสงสัยเลยไม่ต้องมาสงสัยกูยังไงกูก็ไม่ผิดกูไม่ยอมรับยังไม่เลิกว่าแต่มีอะไรเหรอแต่กูขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ
มึงนี่สมกับเป็นทนายความ
จอร์จ เฮ้ยโย่งการจำจอร์จได้รีบล็อกตัวมันไว้มันคือฆาตกร
หยุดอย่าขยับไอ้เลว
ฮะพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย ไอ้โกรธมึงต่อยกูทำไมก็มึงไปโจรที่ตีหัวไอ้กล้ามไงอะไรทำให้มึงคิดแบบนั้น
พ่อไอ้กล้ามันจำมึงได้
คืออะไรอ่ะแล้วทำไมมันจะต้องจำกูไม่ได้ด้วย
เออเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังตอนนี้ต้องควบคุมตัวก่อน
ในที่สุดความจำก็กลับคืนมานะเพื่อนพวกลุงทำร้ายกันทำไมอ่ะ อ้าวความจำยังไม่กลับคืนมาแล้วทำไมจำไอ้จอร์จได้อ่ะอ้าวก็เมื่อกี้พวกลุงเรียกชื่อกันผมก็เลยรู้จักไงผมไม่ได้โง่ซะหน่อย จอร์จกูขอโทษไปกันเถอะโยง อ้าว
ไอ้กล้ามานี่
ครับลุงโยง คืออะไรวะไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครก็ได้อธิบายให้กูฟังที พวกมึงจะมาถล่มร้านกูเหรอ
ก็มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะ
ทำไมวะมีอะไรกันเหรอมากันครบเลยพวกข้ามีเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ว่ะพิสูจน์อะไรอ่ะไอ้จอร์จมันก็เอากับเขาด้วยเหรอกูไม่เกี่ยวกูจะมาถามว่าต่อยกูทำไมตกลงว่าต่อยกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวยังบอกตอนนี้ไม่ได้ต้องพิสูจน์ไอ้ขาวก่อนฮะคืออะไรพิสูจน์อะไรแล้วจะต่อยกูด้วยปะเนี่ย
การจะต่อยหรือไม่ต่อยมันอยู่ที่ว่ามึงจะรอดพ้นจากข้อกล่าวหาหรือเปล่า
ข้อกล่าวหาอะไรอ่ะก็ติดคุกไปแล้วนี่ข้อหาทำให้ลูกค้าตายระหว่างกินข้าว
เออมาเจอข้อกล่าวหาใหม่หน่อย
ลุงโย่งผมอยากกินไอติม
จ่าจ่าแป๊บหนึ่งนะลูก
เอารสช็อกโกแลตนะครับ
ได้ครับไอ้ขาวไปเอาไอติมรสช็อกโกแลตมา
โคตรสยองเลยว่ะพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ยไอ้กล้ามันกลายเป็นลูกมึงไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ลูกกูแต่เหตุการณ์มันพาไป
เออไอติมหมดเดี๋ยวรอก่อนนะให้ลูกน้องไปซื้อมาให้กล้าม ครับ ลองมองหน้าลุงที่ใส่เสื้อขาวดิแล้วบอกว่าจำได้ไหม ผมไม่รู้จักครับมึงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วทำไมกูต้องเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ด้วยอ่ะไหนเหล่ามาดิเกิดอะไรขึ้น
คืองี้เว้ย
ลุงโย่งผมอยากกลับบ้าน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะให้ลุงทำธุระให้เสร็จก่อน
กูว่าพวกมึงต้องอธิบายด่วนเลย
เรื่องมันยาวอะแต่กูจะเล่าแบบย่อๆละกัน
เออเหลามาเลย
ย่อๆ
ที่แท้เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองโถกล้ามน่าสงสารว่ะเป็นการ์ตูนนี่มันดีจริงๆอ่ะแล้วทีนี้เหลือใครที่ยังไม่ได้พาไปหา
ก็จะมีพวกผู้หญิงกับเด็กในโรงเรียนน่ะ
เด็กในโรงเรียนก็เป็นผู้ต้องสงสัยด้วยเหรอเนี่ย
ตอนนี้กูสงสัยหมดแหละแต่ว่าเด็กจะเอาไว้เป็นช่วงสุดท้ายเพราะโอกาสที่เด็กจะทำนี่มันน้อยมากๆเออลุงรู้แล้ว
ผมก็เด็กนะครับ ทำไมไอโย่งเอาใจมันจังวะ
จิตวิญญาณของความเป็นครูเว้ย
ไม่ใช่จิตวิญญาณอะไรทั้งนั้นแหละไอ้กล้ามันเป็นเจ้าชายเจ้าชายแห่งเมืองคนบ้ามุกนี้กูเล่นแล้วแทนที่จะเสียเวลาตามหาโจรทำไมไม่ตีหัวมันอีกรอบไปเลยวะกูเคยดูในหนังนะเว้ยคนความจำเสื่อมพอโดนตีหัวอีกรอบหนึ่งความจำกลับมาเลยอะ
หนังเรื่องอะไร
ผีตาโบปะทะทรานส์ฟอร์เมอร์
เอาอีกแล้วผู้กำกับชื่อ Chippo หนึ่งเก้าสามใช่ป่ะ
ใช่เคยดูด้วยเหรอ
ไม่เคยไม่คิดจะดูด้วย
ลุงโย่งจะตีหัวผมอีกครั้งจริงเหรอครับ
โอ้ยลุงไม่ตีหรอกลุงคนดีไอ้นั่นมันคนใจบาปอย่าไปฟังมันนะ
อ้าวซะอย่างนั้นเห็นนั่งตักนานแล้วมึงหนักไหมเนี่ยโย่ง
ตอนเนี้ยนะน้องชายกูไม่มีเลือดไปเลี้ยงแล้วเดี๋ยวเตรียมตัดทิ้งได้เลย
อ่ะพามากันครบแล้วมีอะไรกันเหรอถึงได้นัดรวมตัวโกรนกับโยงบอกให้ชวนมาน่ะ
อ่ะโกรธมึงเลือกเลยว่าจะเอาคนไหน
ไอ้บ้าไม่ได้มาหาคู่คุณป้าพาเพื่อนมาเยอะเลย ใจเย็นจ๋าความจำมันจะไม่กลับคืนมาทำไมแฟนเรียกเธอว่าป้าเธอต้องดูแลตัวเองมากแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแฟนเราความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้เลยอ้าวงี้ก็เหมือนกับว่ามีแฟนใหม่เลยสิมันไม่ใช่แค่จำฉันไม่ได้อะดิแต่ความทรงจำย้อนกลับไปเป็นเด็กป หนึ่งเลยอะโหเหมือนมีลูกเพิ่มมาอีกคนนึงเลยเออดีปวดหัวอยู่เนี่ยกล้ามจำใครในนี้ได้บ้างไหมค่อยๆดูไปทีละคนนะคนแรกคือแม่ของเป็ดป้าจ๋าจำได้เฮ้ยคนที่สอง ก็ไม่รู้จักครับ
คนที่สามล่ะ
ไม่รู้จัก
คนสุดท้ายล่ะ
อืมก็ไม่รู้จักครับไม่รู้จักสักคนเลยนั่นไงโย่งสรุปว่าไม่ใช่พวกผู้หญิงที่เป็นคนทำ
นั่นดิทีนี้ก็เหลือแต่เด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโย่งยังมีอีกสองนะ
ใครวะยังมีอีกเหรอ
ก็มีครูดาวเรืองไงกับเคียวโกะ
เออใช่ใช่ลืมไปได้ไงเนี่ย แต่กูว่าครูดาวเรืองบริสุทธิ์
กูว่าเคียวโกะบริสุทธิ์
แหมปกป้องทันทีเลยนะ
มึงด้วยโย่ง
เรื่องครูดาวเรืองไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูพาไอ้ก้ามไปโรงเรียน
ส่วนเรื่องเคียวโกะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูพาไปหาเคียวโกะ
ไม่ต้องมายุ่งแมวบ้านกู
แฮ
งั้นสรุปเอาไงดีเนี่ยกับพวกผู้หญิงก็ไม่มีอะไรแล้วกลับกันไปได้เลยนะ
อ้าวให้มาแค่เนี้ยเสียเวลาทำมาหากินนะเนี่ยโบอย่าพูดมากเดี๋ยวลากเข้าห้องเลยอาแกไปแล้วชื่ออาแต่ไปแล้วไปแล้ว
พูดมากกว่าเดิมอีก
กะให้กูลากเข้าห้องเลยสินะแต่เสียใจด้วยใจฉันมีแต่เคียวโกะ
แต่เคียวโกะก็ไม่เอามึงนะ
สรุปว่าวันนี้ความจำของกล้ามก็ยังไม่กลับคืนมา และวันพรุ่งนี้กล้ามจะต้องเข้าไปในโรงเรียนพร้อมครูโย่ง ความเดิมจากตอนที่แล้วกล้ามความจำเสื่อม เนื่องจากได้รับการกระทบกระเทือนที่หัว จนในสมองกลายเป็นเด็กป .หนึ่ง โดยที่ทางเพื่อนๆได้คิดวิธีการช่วยเหลือ นั่นก็คือพาไปเจอหน้าทุกคนในหมู่บ้าน เมื่อเห็นหน้าฆาตกรที่โจมตีเขาความทรงจำก็อาจจะกลับคืนมา
ฆาตกรอีกแล้วผมยังไม่ตายแม่ผมไปโรงเรียนแล้วนะครับผมก็จะไปโรงเรียนกับพี่เป็ดนะป้าเฮ้ย
ใจเย็นจากความทรงจำมันยังไม่กลับ
ยังไงก็ฝากดูแลกล้ามด้วยนะที่โรงเรียนน่ะ
เออไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเรากับเป็ดจะช่วยกันดูแลเป็ดดูแลน้องด้วยนะ
ฝากตัวด้วยนะครับพี่เป็ดครับน้องกล้ามทำตัวไม่ถูกอ่ะ
เออให้ตังลูกทั้งสองคนไปโรงเรียนหรือยัง
ให้แล้วคนละห้าสิบบาทห้าสิบบาทแม่แม่ อะไรเป็ด ถึงสมองพ่อจะกลายเป็นเด็กป หนึ่งแต่กระเพาะพ่อยังใหญ่เหมือนเดิมนะห้าสิบบาทมันจะพอเหรอ เออจริงด้วยสิ ถ้าพ่อกินมากกว่าห้าสิบบาท เป็ดก็ช่วยจ่ายสิ ฮะทำไมอ่ะ แค่นี้ผมก็จะไม่พอกินอยู่แล้ว เอานะเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นแม่เพิ่มตังค์ให้ โอ้โห แปลว่าวันนี้ผมต้องกินน้อยลงใช่ไหม งั้นขอเป็นค่าเลี้ยงดูพ่อด้วยสองเท่าเลยนะ
เป็นไงล่ะมีลูกสองคนลำบากไหม
มาก
ไอเรื่องค่ากินนะไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเราจ่ายเองเปลืองน้อยกว่าตอนเป็นผู้ใหญ่อีกปกติกินแต่เบียร์ตอนนี้กินลายกล้าม
กินขนมครับ
โอโอน่ารักมาก
นั่นผัวเรานะ
ตอนนี้ก็เหมือนลูกเราอะ
ครูโย่งไม่รู้สึกแขยงมือบ้างเหรอ
นิดนึง
ลุงโย่งมาเป็นพ่อผมไหมครับ
ถ้ากูเป็นพ่อมึงก็เป็นปู่ของไอ้เป็ดเลยดิ
เราก็ต้องเรียกโย่งว่าพ่อด้วยใช่ไหม
พอแค่คิดก็สยองแล้ว
เป็นไรกัน
ไปไปเดี๋ยวไปโรงเรียนกับครูเลยเดี๋ยวมันจะสาย อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู ครูครับทำไมลุงก้ามานั่งตรงเนี้ย
มันมีเหตุจำเป็นนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวครูจะแนะนำเพื่อนใหม่เลยเด็กชายกล้ามลุกขึ้น
ครับผม
แนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อเด็กชายกล้ามครับ อยู่ชั้นป หนึ่ง ผมควรจะงงอะไรก่อนดีเนี่ย พ่อเป็ดเป็นเด็กป หนึ่ง หรือเด็กป หนึ่งเอามาเรียนรวมกับป สี่
อย่าถามมากครูให้เรียนก็ต้องเรียนดิอ่ะเด็กชายกล้ามนั่งลงได้
ครับผม
เรียนด้วยกันดีๆอย่ารังแกเพื่อนใหม่นะ
ใครจะรังแกใครกันแน่ อย่าแกล้งผมนะครับ ครับ แกล้งพ่อกูกูต่อย นี่พ่อเป็ดไม่ใช่เหรอ ใช่ดิ รูปลักษณ์แบบเนี้ยมีอยู่คนเดียว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอามาเรียนกับเราเนี่ย เราก็ยังงงอยู่เลย แต่วันเนี้ยเราเรียนไม่รู้เรื่องแน่
เด็กชายกล้ามรู้จักใครในห้องนี้บ้างไหม
ไม่รู้จักสักคนเลยครับ
โอเคแปลว่าทุกคนในนี้บริสุทธิ์งั้นมาเริ่มเรียนกันเลยทีนี้เนื่องจากว่ามีเด็กชั้นป หนึ่ง มาเรียนกับเราด้วยครูจะสอนอะไรที่เป็นของเด็กป หนึ่ง ละกันมันอาจจะง่ายสำหรับพวกเธอแต่ก็เหมือนเป็นการทบทวนบทเรียนนั่นแหละ
ลุงกล้าเหมือนเด็กโข่งเลยอะ ไอ้แว่นเองด่าพ่อข้าเหรอ เปล่าครับ
อ่าไล่ตอบทีละคนนะเป็ดหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
กล้ามสองบวกสองเป็น
สี่
แว่นสี่บวกสี่เป็น
แปด
เปิ้ลแปดบวกแปดเป็น
สิบหก
เป็ดสิบหกบวกสิบหกเป็น
เหมือนมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
ตอบไม่ได้เหรอ
สามสิบสองครับ
กล้ามสามสิบสองบวกสามสิบสองเป็น
สามสิบสองบวกสามสิบสองเป็นเท่าไหร่อ่ะ พี่เป็ดเป็นเท่าไหร่เหรอ ครูถามอะไรยากจัง ขนาดผมยังตอบไม่ได้เลย
ฮะแค่นี้ยากเหรอเด็กป สี่ ก็ยังตอบไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ยครู ถ้าสมัยครูอยู่ป หนึ่งครูตอบได้ปะล่ะ
ใครมันจะไปจำได้เออสงสัยไม่อาจจะยากไปงั้นเอางี้เดี๋ยวครูไปหาหนังสือเด็กป หนึ่ง อ่านก่อนจำไม่ได้ว่าเขาสอนอะไรกันเพราะงั้นสองชั่วโมงนี้ฟรีพวกเธอไปเล่นกันได้เลย
สองชั่วโมงนี้ฟรีเราเล่นอะไรกันดีอ่ะ
นั่นดิมันกระทันหันเกินไปหน่อยเลยไม่ได้คิดเรื่องเล่นเลยอะ
นี่ลุงกล้ามไม่ใช่เหรอวะ
อย่าเรียกผมลุงสิครับผมอายุน้อยกว่าพี่อีก อ้าวเป็ดยังไม่ได้เล่าให้ทำฟังเหรอ
ยังเลยก็ท้ามันมาสายอ่ะ
คืองี้ทำจะเล่าให้ฟังตะแนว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 
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เออนั่นแหละเข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วงั้นก็มาเล่นอะไรกันเถอะ
เล่นพ่อแม่ลูกกันไหมไม่เอาครับผมไม่อยากเล่นพ่อแม่ลูกงั้นอยากเล่นอะไรไหนบอกพวกพี่ๆมาสิอยากเล่นต่อสู้ เฮ้ยมันจะดีเหรอดีสิครับสนุกจะตายไอ้สนุกอะไม่ใช่แน่แต่คำว่าจะตายน่ะถูกต้องใครจะตายเหรอ
พวกข้านี่แหละ
ไม่ตายหรอกครับแกล้งต่อยกันเบาๆไอ้เป็ดมึงห้ามพ่อมึงดิ
เออกล้ามเล่นอย่างอื่นดีกว่าไหม
ทำไมอะผมอยากเล่นต่อสู้เป็ดพ่อเธอจะร้องแล้ว
โอ้ยกูเอาไงดีวะเนี่ย
ก็ได้ก็ได้เล่นต่อสู้ก็ได้แต่เล่นเบาๆนะครับผมเปิ้ลแน่ใจนะไม่น่าเป็นไรมั้งเห็นบอกว่าจะเล่นเบาๆอ๋อล่ะงั้นดูนี่นะกล้ามไหนเบ่งกล้ามโชว์หน่อย
กูไปก่อนนะลืมทำการบ้าน
ไอ้ทามมันเอาตัวรอดไปแล้วกล้ามไอ้ทามมันเป็นสัตว์ประหลาดไปฆ่ามันเลยเย่
ไอ้แว่นเอางี้เลยเหรอ
โทษฐานที่มันเหนียวตัวรอด
เอื้อ
เฮ้ย ไอ้ทามตายแล้วมั้งเนี่ยฆ่าสัตว์ประหลาดตายไปหนึ่งตัวแล้วครับ
ฮะ
โอ้โหตรงนี้มีสัตว์ประหลาดสามตัวเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ตายซะเถอะอ้ว เหลืออีกสองตัว
อย่าหนี
อ้าวหนีไปแล้วตามไปฆ่า
เอ๊ะนักเรียนหายไปไหนกันหมดนะ
ครูดาวเรือง
ฮะมีอะไรคะวิ่งหนีอะไรมากำลังวิ่งหนีเด็กชายกล้ามครับฮะครูไม่เข้าใจอ่ะ
เย่เจอสัตว์ประหลาดอีกแล้ว
อ้าวพ่อเป็ดนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูดาวเรือง
สนุกจังเลยครับพี่เป็ด
กูไม่สนุกเลิกเล่นเถอะ
อ้าวมาทำอะไรกันอะ
ครูใหญ่ช่วยด้วยค่ะ
โอ้
สัตว์ประหลาดครูใหญ่เหรอตายแล้ว หนีไปเลยผมจะตามไป ตามมันไป
โอเครู้แล้วว่าจะสอนเด็กป หนึ่งยังไง
ครูโย่ง
รอดแล้วเราเปิ้ลครูโย่งช่วยด้วยพ่อผมบ้าไปแล้ว
อะไรใครบ้า
ว้าวจะสัตว์ประหลาดตัวใหญ่
สัตว์ประหลาดตัวใหญ่เหรอเล่นต่อสู้กันอยู่เหรอเนี่ย
เล่นอยู่คนเดียวครับตอนนี้ต่อยคนไปทั่วโรงเรียนเลย
ฮะจริงเหรอครับ
ครูใหญ่กับครูดาวเรืองก็โดนไปแล้ว
ฮ่าไอเลวเด็กชายกล้ามเลิกเล่นเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เลิกหนุกดี
ถ้าเธอไม่เลิกอาจจะต้องเจ็บตัวนะ
เข้ามาเลยจะสัตว์ประหลาด
แน่
โห
กระจอกซัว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 
ตายไปอีกหนึ่งเป็ดปกติพ่อเธอเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้
อย่าหนีสิพี่เป็ด ไอ้กล้ามึงต่อยลูกกูลุงเป็นพ่อของสัตว์ประหลาดใช่ไหม
อ้าวพี่กล้ามหายดีแล้วเหรอโอ้โห
สัตว์ประหลาดกระเทย รับอะไรดีครับเอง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 สัตว์ประหลาดลุงขาว อะไรมึงเป็นไรกล้ามตั้งกาดทำไมจะฆ่าสัตว์ประหลาด อาการแบบนี้แปลว่ามึงยังไม่หายสินะลุงโกรนต้องตายโลกนี้จะได้สงบสุขมึงจะบ้าไอ้กล้าม มึงคิดจะทำอะไร จะต่อยกูมันไม่ง่ายหรอกนะสัตว์ประหลาดตัวนี้หลบเก่งจังเลยครับไม่ใช่แค่หลบเก่งนะหนีเก่งด้วยฮึบ ซัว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 บินได้ด้วยเหรอ แม่ อ้าวทำไมวันนี้เลิกเรียนกันเร็วจังเปิ้ลก็มาด้วยเหรอ
พวกผมหนีพ่อมา
ฮะหนีมาทำไมก็แม่บอกว่าให้ดูแลพ่อนี่
แต่พ่อบ้าไปแล้วแม่
บ้ายังไงอะ
นั่นไงมาแล้ว
เป็นไรกล้ามสัตว์ประหลาดป้าแก่ เออ
โหแม่สุดยอด
หายบ้าหรือยังไหนเรื่องมันเป็นไงมาไงเล่าให้แม่ฟังหน่อย
ก็พ่ออยากเล่นต่อสู้แล้วก็ไล่ต่อยเขาไปทั่วโรงเรียนเลยครูโย่งยังโดน
ก็เลยมาจบที่แม่สินะ
ใช่แล้วแม่แต่พ่อเงียบไปนานแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าตายแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไม่ตายหรอกนี่แม่ยั้งมือเอาไว้
โอ้โหนี่ขนาดยั้งมือนะ
โอ้ยอ่ะนี่เกิดอะไรขึ้นอ้าวจ๋าเป็ดเอาเปิ้ลด้วย อ้าวความทรงจำกลับมาแล้วเหรอความทรงจำอะไรทำไมเธอพูดเหมือนกับว่าเราสมองเสื่อมเลยก็เออดิเพิ่งจะปกติเมื่อกี้ฮะจริงอ่ะ
โอ้ยถ้ารู้งี้ให้แม่ซัดพ่อนานแล้วจะได้กลับเป็นปกติ
นั่นดิ เป็นปกติแล้วใช่ไหมงั้นจะได้ถามเลยเธอโดนใครตีหัวมาโดนใครตีหัวเหรอไม่มีนะเอ้าแล้วล่าสุดจำอะไรได้มั้งเนี่ยเขาเดินสะดุดหัวแมวล้มหัวฟาดพื้นพอรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ตรงนี้แหละ